ผนังพระอุโบสถมีภาพจิตรกรรมฝาผนังด้านข้างทั้งสองด้านเหนือช่องหน้าต่างเขียนภาพเหตุการณ์ตอนเหล่าเทพยดาชุมนุมกัน โดยประธานในพระอุโบสถคือ พระพุทธเทวราชปฏิมากร เป็นพระพุทธรูปโลหะหล่อลงรักปิดทอง ปางมารวิชัย ฝีมือช่างสมัยทวารวดี สำหรับการกราบนมัสการและถวายเครื่องสักการะแด่องค์ พระพุทธเทวราชปฏิมากรจะนิยมถวายผ้าไตรแทนดอกไม้ธูปเทียนตามความเชื่อ จะสร้างความศรัทธา ศักดิ์สิทธิ์ในการกราบขอพรพระองค์นี้เป็นเท่าทวีคูณ ถ้าสังเกตดีๆแล้วใครเคยไปวัดสุทัศน์จะเห็นได้ว่า พระประธานในโบสถ์ทั้งสองวัดนี้มีความคล้ายคลึงกันและงดงามเหมือนกัน